าย เหยียบกุ้ยช่าย ถ้าเป็นถ้าเป็นแฟนยายเหยียบก็โดนว่านะ แต่เหยียบเองเหยียบเองไม่มีใครว่า สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้เข้าสวนในบ้านนะคะ <laughs> เข้าสวนน้อยๆพื้นนาน้อยๆในบ้าน นี่ไอ้มะเขือมะเขือตอแหลหรือมะเขือเปอกก็ไม่แน่ใจเนาะเพื่อนๆ เออ เนาะว่าจะเอาไปปลูกก็อุ้ยบางคนเขาก็ปลูกแล้วยายก็กล้ากล้ากลัวกลัวอะไรก็ไม่รู้ นี่ อ่านู่น สองต้นนั้นสามต้นมันยังสวยมันใหญ่แล้วมันจะแยกใส่กระถางอีก ก็เลยเอาพริกออกเนี่ยพริกออกสามกระถางจะเอาไปปลูกแล้วก็จะเอากระถางมาใส่กระถางมีแต่มันไม่มีที่วางมะเขือเนาะมันเต็มไปหมดแล้ว ดีนะช่วงนี้โควิด <laughs> ไม่มีคนมาบ้านโชคดีไปถ้าคนมาบ้านต้องยกออก <laughs> ยกออกมาไว้ข้างนอกตอนกลางวันแล้วคนมาก็ยกไอ้คนกลับก็ยกเข้าอันนี้โชคดีปีนี้ ปีนี้ไม่มีคนมานั่นไงอย่าไปวางข้างนอกนะว่าจะเอาไปปลูกฝนก็ตกโอ้ยดูนี่มะเขือเทศ มะเขือเทศสั่งมานี่ต้นละสามสิบหกสามสิบเจ็ดบาทต้นละหนึ่งยูโรนะอันนี้ก็ดูออกดอกแล้วนี่ ก็ไม่เป็นไรได้กินต้นนี้ก่อนอันนี้เพื่อนเขาซื้อมาเขาปลูกในกระถางในในบ้านผักเนาะอืม เขาปลูกในบ้านผักมันก็โตเลยนี่ ที่ยายจะเอาไปลงดินเดี๋ยวยายจะพาไปดูไอ้ที่ลงดินวันก่อน ลงดินไว้น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะพาไป ออกไปเก็บไข่วันนี้สามวันแล้ว ในด้านนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยโตหรอกเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกมันหนาวเนาะ มีสารพัดและกะหล่ำดาวกะหล่ำปมโคราบี <laughs> เต็มไปหมด นี่อันนี้พริกชี้ฟ้านี่จะออกดอกแล้วมีเม็ดไอ้จะไอ้ นี่เห็นไหม แต่ก่อนที่จะเอาไปปลูกต้องไปตั้งไว้นอกบ้านก่อนให้เขาได้รับแสงก่อนก่อนที่จะลงดินเนาะ นี่ไงยายจะแยกสามต้นนี้ต้นใหญ่ๆเพราะว่าเวลาเราไปปลูกข้างนอกนะมะไอ้นี่นะว่าปลูกยากมะเขือนะสำหรับยาย นี่กะเพราโหระพา <laughs> เอ้ยอันนี้กะเพรานี่อันนนโหระพาแมงลักไม่ขึ้นกำลังเพาะอีกหลายรอบแล้ว ไม่จริงๆต้นสองต้นก็กินไม่หมดหรอกเพื่อนๆไอ้พวกนี้นะ โหระพายายไม่ค่อยกินเท่าไหร่กะเพราเพิ่งปีแรกที่ปลูกก็ไม่เคยปลูกอันนี้พอดีมาลัยให้เมล็ดยายมายายก็เลยปลูก เนาะ มันหนาวนานปีนี้หนาวนานมากๆเลยเพื่อนๆ อืม เนี่ยนี่ขึ้นสวย ขึ้นช่ายขึ้นช่ายฝรั่งเราเอ้ยขึ้นช่ายไทยเรานะนี่อันนี้ก็มาลัยให้เมล็ดมายายก็เลย ลงกระถาง นะเราไปดูพริกสเปนกัน ออกลูกเต็มต้นเลยนี่ เห็นไหม วันนั้นเก็บไปกินกับไส้กรอกได้ได้เก็บกินกับไส้กรอกอีกเดี๋ยวนี้อะไรนี่ วันก่อนยายถอนออกตั้งเยอะนี่ ถอนไปปลูกเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ไงเพาะอีกหญ้าขึ้นเต็มเลยผักยังไม่ขึ้น นี่ไง แมงลัก <laughs> อันนี้ยายเพาะไว้ในกระดาษทิชชู่เนาะก็ขึ้นไม่เยอะมันอยู่ที่เมล็ดแน่นอนเลยยายนึกว่าอยู่ที่ดินเพราะอะไรใส่ในกระดาษทิชชู่มันก็ไม่ขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่แค่ไม่กี่อัน ยายก็เลยเอามาดึงมาใส่ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นไอ้นั่น แตงกวาขึ้นดีอยู่แตงกวาดูสิอันนี้ก็ อันนี้ก็เอาไอ้นั่นมาใส่อีกฟักทองก็ไม่ขึ้นเนาะ จะได้ฟักทองกินไหมอะปีนี้อ่ะว่าเพราะเพราะครั้งแรกขึ้น เนาะไปเดี๋ยวจะพาไปข้างนอกไปเก็บไข่ ไปยายจะเอาพริกสี่ต้นนี้ไปปลูกเพราะจะเอากระถางเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะดูเอาเพื่อนๆ <laughs> ยาย กำลังเอ่อตอนแรกดีใจเนาะว่าปีนี้ได้กินพริกแดงแน่เลยยายเพราะว่ายายเพาะไว้ผลสุดท้าย ก็ปลูกไม่ได้มันหนาวเนาะ นี่นะคะผักที่ยาย <laughs> มีคนวันนั้นคนบอกว่าให้ยายถอน ยายก็ถอนอยู่นั่นแหละพวกหญ้าน่ะนะแต่ว่าวันนั้นยาย บอกแล้วเนาะว่ามาทำแข่งกับฝน ก็เลยมาถางถางถางเออเขาบอกว่าถางถาง ถางถางมันไม่ตายหรอกว่าอย่างเงี้ยต้องถอน จริงๆยายก็ถอนเนาะแต่มารีบปลูกวันก่อนนะมารีบปลูกแข่งกับฝน เห็นไหม เดี๋ยวค่อยมาถอนเอา นี่ปลูกไว้ นี่เนี่ยยายจะ น่ะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาอันนี้แหละ จะเอาต้นคาโลน่านี่แหละออกจะปลูกพริกสักสี่ต้นตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาไปให้ไก่กิน ด้านโน้นเดี๋ยวค่อยถอนตอนที่ว่า ตอนทำจริงๆจังๆตอนมันแล้งก่อนถอนออกให้หมด ไปเดี๋ยวยายจะพักนี่มันฝรั่งขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆนี่มันฝรั่งใหญ่ เห็นไหมขึ้นแล้วนี่ มันฝรั่งขึ้นแล้วไปดูพริกเดี๋ยวจะพาไปดูพริก นี่สตรอเบอรี่ออกดอกเพียบเลย ดูดิแขนงมันขึ้นเต็มเลยนี่ เดี๋ยวก็พอปลูกเอาเอาผักเอาอะไรมาปลูกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอากระถางมาใส่แขนงมันไว้นี่แหละแล้วก็จะปลูก จะปลูกไว้ปลูกปีต่อไปเนาะ ปกติยายก็ไม่ใส่ล็อกยายก็ปล่อยให้เขาเลื้อยอย่างนี้แหละแล้วค่อยมาขุดไปปลูก แต่ว่าพอเราใส่กระถาง ทำงานเยอะหน่อยแต่ว่ามันก็ดีเนาะมันรากมันไม่ขาดอะเนาะอืม เนี่ยแล้วสองร่องนี่ยายก็จะขุดทิ้ง พอเก็บเสร็จก็จะขุดทิ้งเนี่ยสองร่องนี้ ขุดทิ้งแล้วก็ปลูกกระเทียมเนาะขุดทิ้งแล้วปลูกเพิ่มใหม่ สี่ปีน่าจะสี่ปีนะเพื่อนๆเนาะ แต่ถ้าถามว่าเอาไว้ ถ้าจะเอาไว้ ปีหน้ามันจะออกลูกไหมออกลูกเหมือนเดิมเนาะ ออกลูกเหมือนเดิมแต่แค่เรา แค่บอกว่า อยากได้ที่อยากได้ที่ปลูกกระเทียมนะเราก็ขุดขุดสองร่อง ปลูกเพิ่มสองร่องนี่ไงสองร่องปีที่แล้วที่ยายปลูกแต่ว่าพันธุ์พวกนี้ซื้อมานะคะ หลายๆสายพันธุ์เนี่ยดูก่อนว่ามันจะอร่อยไหม ถ้ามันอร่อยเราก็เอาสายพันธุ์ไว้อีกเนาะ เนี่ยร่องนี้ ไปถึงนู่นไปถึงเสานู่นนะ แค่ไม่กี่ต้นหรอกที่ซื้อใหม่พวกนี้ของเราเองนี่ อืม เนาะเห็นไหม ถามว่าทำไมปลูกให้ยายปลูกให้มันเป็นแถวเป็นแนวดูดิเป็นร่องสวยนะ พอปีหน้ามา <laughs> แขนงมันเลื่อยไปเลื่อยมามันก็ไอเราพอทำงานไปเห็นจะขุดทิ้งก็เสียดายไงอืมเห็นไหมนี่มันก็เลยไม่เป็นแถวเป็นแนวเห็นไหม เห็นไหมพอเราขุดขุดแขนงมันไปขึ้นโอ้มันสวยก็เก็บไว้ เนาะเหมือนเนี่ยดอกมงดอกไม้น่ะเหมือนกัน ก็เสียดายไง ก็ช่างเถอะเนาะ สวนยายไม่เหมือนสวนคนอื่นเขาหรอก นี่มาดูพริกกันเพื่อนๆน่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว นี่ มันไม่ตายแต่มันก็ไม่โตนะคะเพื่อนๆเออแต่เขาก็รอดอยู่นะเนี่ยอืมนี่ นี่นี่ เออไม่ตายแต่ก็ไม่โต แต่จริงๆมันก็ ยายก็คิดว่าจะเอามาลงนั่นแหละแต่ว่าดูสิมันไม่มันมันมันไม่ให้เวลาเรามันลงเลยฝนมันตก แล้วมันแฉะมันทำงานลำบากอืม นี่ใส่รองเท้าบูทแฟนยายมานะ <laughs> มันใหญ่ดี ถอดออกง่ายนี่พวกนี้จะเอาออกหมดก็เดี๋ยวจะมาปลูกพริกปลูกมะเขือกัน น่าเสียดายเนาะเพื่อนๆนี่ น่าเสียดาย แต่เสียดายมันก็กินในลำต้นมันก็กินไม่ได้แล้วมันแข็งแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็กินได้ก็คือตุ่มๆดอกบานก็กินได้แต่ คิดดูยายกินมาไม่รู้กี่เดือนแล้วนะอืม มันเริ่มเบื่อแล้ว โอ้ยหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวค่อยมาตัดพรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยพาตัดดูไอ้นั่นยายขึ้นโอ้โห เออ ขึ้นแต่ใบ ขึ้นแต่ใบโอ้ยแฟนใหญ่มาแล้วเห็นรถป่ะ เห็นรถป่ะโน วันนี้ก็ไปอีกนั่นแหละไปหาหมอ ไปเอายาไปเอายา เนาะ ไปนายายจะขอไป ขอไป ถอนหญ้าออกแล้วก็จะปลูก สี่ต้นนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บไข่ นะ วันนี้ก็ไม่ได้เข้าสวนอีกเลยเนี่ยตอนกินข้าวกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วจะไปงานศพอีก <laughs> บายบาย มองเห็นผักชีไหมเพื่อนๆนี่ผักชี ผักชีที่ยายมาโรยไว้มันขึ้นนะนี่ ดูดิว่าจะมาโรยไว้อีกก็ลืมอีกนะ แต่ว่าหน้าร้อนมันขึ้นไวเพื่อนๆผักชีนะเร็วอันนี้มันโรยหน้าหนาวมันช้านี่ <laughs> ไอ้นี่ก็จะ ได้เวลาได้เวลาเออ เอาไอ้นั่นมาให้เขาขึ้นแล้วเอารางมาให้เขาขึ้นแล้วได้เวลาแล้วนี่ แล้วอย่างนี้นะเพื่อนๆถอนหญ้าก็ถอนลำบากมันแฉะเนาะ เดี๋ยวฝนหยุดตกอากาศแรงๆนะมาช่วยกันเด้อมาช่วยยายมั่งเด้อ มาช่วยยายมั่งเด้อ ไปนี่ เอาถอนอันนี้เอา ไปให้ไก่เก็บไข่ มาเพื่อนๆยายจะขอถอนไอ้นี้ออกเดี๋ยวจะปลูก จะปลูกพริกสักสี่ต้นก็พอแล้วฝนตกมาอีกแล้วมีแฟนยายมาซื้อยายฝากให้ซื้อถั่วเพราะว่าปีที่แล้วไม่มีเมล็ด เนาะอย่างละอย่างละซอง ถั่วถ้าเป็นบ้านเราก็ถั่วพุ่มนั่นแหละ พอดี ยายมีแต่ถั่วฝักยาวอะเนาะ ยังโชคดีไปเนี่ยกลางเดือน เริ่มปลูกเขาเขียนไว้เริ่มปลูกได้กลางเดือนพฤษภาเนาะกลางเดือนพฤษภาถึง กลางเดือนเอ่อ มิถุนา มิถุนายูนียูลีโอ มิพฤษภามิถุนากรกฎา กลางเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาโอ้ได้อีกหลายเดือนโชคดีไปยังไม่ปลูกหรอกเดี๋ยวกลัวมันเน่า <laughs> ดินมันเปียกนะเออ มาเดี๋ยวยายจะใส่ถุงมือแล้วนะ ใส่ถุงมือแล้วปลูกไม่ได้นะใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวมันเปียกฝน <laughs> ยังไม่ปลูก ขอถอนไอ้นั่นก่อน น่าเสียดายอ่ะเพื่อนๆ เสียดายเสียดาย เสียดายเสียดายโอ้ยเหยียบไอ้นี่โอ้ย ถ้าไป เหยียบกุ้ยช่าย เหยียบกุ้ยช่าย ถ้าเป็นถ้าเป็นแฟนยายเหยียบก็โดนว่านะ แต่เหยียบเองเหยียบเองไม่มีใครว่า เปียกหมดเลย โอ้โหตัวทากเต็มเลยอ่ะเพื่อนๆ ทำงานไม่สะดวกเลยอ่ะ อุ้ยทากเต็มเลยอ่ะตัวทาก ฝนตกตกไม่ใช่กิน ไม่ใช่กินแครอทยายหมดแล้วบ่ฮะ หนึ่งสองสาม สี่โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย ใส่รองเท้าก็ใหญ่หนักใส่รองเท้าแฟนยายมามันใส่ง่ายนี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นดอกไอ้นี่หางสุนัขจิ้งจอกใหญ่เลยขุดใส่กระถาง เนาะเดี๋ยวว่างๆยายจะมาขุดเองอยู่ในร่องหน่อไม้ฝรั่งมีเยอะ เห็นก็เสียดายเขานะ เอาไว้ในสวนก็ไม่ได้รากเขาลึกมากเลยตัวนี้ นี่นะคะปลูกเสร็จแล้ว เละเทะหมดเลยเพื่อนๆเอ้ย ใส่ถุงมือก็จับโทรศัพท์ไม่ได้ <laughs> เสื้อผ้าก็เละหมด นะสี่ต้นไป เดี๋ยวจะเอาดอก อันนี้ไปให้ไก่เก็บไข่กัน นี่นะคะ สามวัน วันนี้ที่มาก็ไม่ใช่อะไรหรอกจะมาเก็บไข่นี่แหละมาให้อาหารไก่มาเก็บไข่ หกฟองนะคะ หกฟองสามวันฟองเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆชอบเปลือกมันฝรั่ง เอาเปลือกมันฝรั่งมาให้ ผักก็เบื่อมันยายเหรอ <laughs> ผักนี้ก็เบื่อมันยายเหรอฮะ ไม่กิน เออเบื่อผักมันยายเนี่ยผักนี้เริ่มเบื่อแล้ว ชอบกินผักลืมผัว <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆได้ไข่มาแล้ว นี่ดู ถุงมือใหญ่เละเทะหมดนี่เอาดินไปเดี๋ยวไปผสมดินดีๆหน่อยไปแยกมะเขือในบ้านเนาะมาแค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ